สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม โดยคำทำนายจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวโคจรเป็นใจ จะให้ลาภให้ผลกับคุณเป็นอย่างมาก เพราะว่าดาวหลายดวงนะคะ เขาจะไปโคจรได้มาตรฐานที่ดี เขายังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วย เริ่มจากดาวพุธก่อนนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม พอดาวเขาเป็นเกษตรนะคะ เรียกว่าดวงดาวเขามีกำลังมีความเข้มแข็งนะคะ อยู่ในภพเรือนการงาน ภพกรรมะ ก็จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงาน อาจจะดีในเรื่องที่คุณกำลังสร้างกำลังทำอยู่นะคะ สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่จะมีเรื่องของผลตอบรับที่ดีเข้ามา แต่มันก็จะมีความวุ่นวายอยู่บ้าง และนอกจากนี้นะคะ ตัวของคุณเองจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะมีไอเดียที่แปลกใหม่ มีความคิดที่โลดแล่น แล้วก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องหาอะไรมาทำให้อยู่ได้ตลอดเวลาทั้งเดือน หลายคนจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารเข้ามาค่อนข้างเยอะ ดาวพุธจะเข้มแข็งแล้วก็โคจรเดินค่อนข้างเร็วนะคะ ทำให้งานของคุณเต็มไปด้วยความลื่นไหล พอหลังวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งลาภผลนะคะ จะส่งผลดี น่าจะเป็นจังหวะของความสำเร็จความก้าวหน้า งานค้าขายทำธุรกิจก็จัดว่าดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงหลังวันที่ 20 กรกฎาคมจะเป็นช่วงเวลาที่ทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวย การเจรจาสื่อสารการใช้วาทศิลป์จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับคุณ เรียกง่ายๆว่าปากจะพารวยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม ลากยาวไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เรียกว่าหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะคะ ใครที่คิดอยากจะลงมือทำอะไรก็ตาม จะหางานใหม่ในช่วงนี้ หรือว่าจะไปลงทุนค้าขายอะไรในช่วงนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าดีมากๆเลย ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้รับผลตอบรับที่ดีเข้ามา อะไรก็ตามนะคะที่คุณสร้างคุณทำมันก็จะดีแล้วก็สำเร็จได้โดยง่าย นอกจากงานจะดีแล้วนะคะ การเงินของคุณต้องบอกเลยว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะดีแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะ เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ ยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎ แล้วก็จริงๆเป็นราชาโชคมาตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนแล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม เรียกว่าพอดาวการเงินดีนะคะ อยู่ในภพลาภะก็เป็นจังหวะเวลาที่ได้รับเงินเต็มๆเลยนะคะ ดาวได้มาตรฐานที่ดีจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของจังหวะ แล้วก็มีโอกาสทางการเงินเข้ามา บางคนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ หลายๆคนจะมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จ หาเงินได้ง่าย หาเงินได้เยอะ ช่วงนี้บางคนก็จะดีในเรื่องของการที่คุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน หลายคนผู้ใหญ่จะให้ลาภ ให้มรดกนะคะ ได้รับส่วนแบ่งทางสินทรัพย์ หรือถ้าเรามองในเรื่องของการค้าขายนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่คุณจะได้เงินจากทางไกล มีลาภมีผลจากแดนไกลนะคะ ดังนั้นการขายของออนไลน์ในช่วงนี้จะค้าขายดีมาก แล้วก็มีกำไรมากเลยนะคะ ดังนั้นขอให้คุณรีบสร้างรีบทำกันเลย พอหลังวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ดาวการเงินจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะคะ ดังนั้นช่วงหลังวันที่ 20 กรกฎาคมในเรื่องของโอกาสในการที่จะหาทรัพย์สินเงินทองก็อาจจะลดลงมาบ้างนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ การเงินในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ดีอย่างแน่นอน มีโชคมีลาภเข้ามา ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะกอบโกยในเรื่องของลาภผลแล้วก็เงินทองด้วยนะคะ ด้านความรักนะคะ งานก็ดีเงินก็ดี แต่ถ้าพูดถึงความรักต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดที่ทำให้คุณมีความสุขมากนัก ในหลายๆคู่นะคะ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเข้ามา เพราะว่าในช่วงเวลานี้ดาวคู่ครองของคุณเขากำลังโคจรถอยหลังอยู่ในภพอริ ภายนอกอาจจะดูสงบนิ่งนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ภายในมันเต็มไปด้วยความหม่นหมองความซึมเศร้า หลายคนอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงลึกๆอยู่ในใจ ส่วนคนโสดนะคะ ความรักมีอุปสรรคเยอะ บางทีรักกันแต่ครอบครัวก็ไม่เห็นด้วยก็ได้ บางทีเราไปรักใคร แต่คู่แข่งทางความรักก็เยอะ ดังนั้นรักใครชอบใครเผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะ จะได้ไม่เจ็บหนัก จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ